ลอยกระทงอย่างไรให้ได้บุญมาก ประเพณีลอยกระทงเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เราลอยกระทงก็เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานที ระลึกถึงโอกาสที่ทรงเสด็จไปแสดงธรรมในนาคพิภพ หรือบูชาพระเขี้ยวแก้วในเจดีย์จุฬามณี ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บางที่ก็จะมีการจุดโคมลอย ส่งใจไปบูชาร่วมกับพระอินทร์และเหล่าเทวดา การจุดประทีปในกระทง ก็บูชาพระรัตนตรัย เวลาลอยกระทง ลอยไป ก็นึกอธิษฐานจิตให้ดีนะ ชำระกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้กิเลสเครื่องกังวลใจหลุดลอยออกไปจากใจ ให้มีกำลังใจในการทำความดีทุกรูปแบบ เราก็จะได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความบันเทิงใจ ระลึกถึงคุณของน้ำ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราบูชาพระพุทธองค์ผู้เลิศ แม้จะทรงมีพระชนชีพอยู่ หรือดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว อานิสงส์ผลบุญย่อมมีเหมือนกัน บุญเกินควรเกินคาด ลอยกระทงปีนี้ทำได้อย่างนี้ย่อมได้บุญมากนะ